ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ไม่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ล่าสุดสำหรับผู้สูงอายุในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ คนที่ไม่ผ่าน เจ็ด ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท มาดูไปพร้อมกัน ในคลิปนี้ ดูให้จบนะครับ เพราะคุณจะได้เคลียร์ว่าคุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทหรือเปล่าครับสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ โอเค เรามาเริ่มกันข้อที่หนึ่งครับ ถ้าคุณไม่ผ่านจะไม่ได้เงินนะ ข้อที่หนึ่งก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คุณอายุเท่าไหร่ในตอนนี้ หรือคุณดูเผื่อญาติคุณ คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชนหมู่บ้านของคุณ คุณตอนนี้เนี่ยคุณดูเผื่อเขาหรือใครก็แล้วแต่อายุเท่าไหร่นะครับ เช่น หากว่าตอนนี้คุณอายุ ห้าสิบ ปีนะ คุณจะไม่ได้เงินนะ สี่สิบ ก็ไม่ได้ สามสิบ ก็ไม่ได้นะครับ ยี่สิบ ก็ไม่ได้ จะเป็น ห้าสิบห้า ก็ไม่ได้ ห้าสิบเก้า อะไรเงี้ยก็ยังถือว่าไม่ได้นะครับ ต้องอายุ หกสิบ ปีพอดีนะ นี่ผมให้เห็นภาพแล้วกัน หกสิบ ปีพอดีครับ ถึงจะได้ สมมติว่าตรงนี้เนี่ยคือต่ำกว่า หกสิบ ปีลงไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมด ต้องขึ้น หกสิบ ปีขึ้นไปถึงจะเรียกว่าได้ครับ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งก็อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าผู้สูงอายุก็จัดว่า หกสิบ ปีขึ้นไปก็คือผู้สูงอายุแล้ว ตรงนี้เลยท่านทราบกันดีอยู่แล้ว อ่ะ แต่มา confirm ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ นี่คือข้อแรกครับ ข้อที่สอง มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้นะครับ ถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ ข้อสองตรงนี้เนี่ย คือหลายคนอาจจะสงสัยกันและสอบถามกันมาเยอะนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ย คือมีบัตรสวัสดิการด้วย จะได้ เบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า หรือว่าการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการเนี่ยจะทำให้มีผลในการได้เบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า บอกเลยว่าการมีบัตรสวัสดิการหรือไม่มีบัตรสวัสดิการไม่เกี่ยวกันนะครับ มันเป็นโครงการที่แยกกันอย่างชัดเจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้สูงอายุคือสวัสดิการที่แยกกันโดยชัดเจน ดังนั้น คุณสามารถได้ทั้งคู่ก็ได้ หรือจะไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้ หรือจะได้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า นี่ก็คือข้อที่สอง ดังนั้น หากว่าข้อนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นแต่ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้นะครับ ก็คือ ในกรณีเนี่ยก็หมายความว่า คุณ ไม่ได้ลงทะเบียน อ่า ไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็ไม่ได้บัตรสวัสดิการอย่างเงี้ย นะ ก็จะไม่ได้ คือถ้าไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุก็คือไม่ได้ครับ ข้อสอง อันนี้นะ แล้วมา confirm ด้วยข้อสามครับ คุณผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ หากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะ คุณผ่านหรือเปล่านะครับหากคุณไม่ผ่านข้อนี้ก็คือไม่เคยลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อนเลยไม่รู้ว่ามีการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุด้วยเหรอนะครับ ตรงนี้หลายท่านทราบกันดีอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่ทุกคนที่รับมาทุกเดือนเนี่ยทราบกันดีส่วนใหญ่จะไม่ทราบกันก็คือเป็นคนที่อายุเริ่มจะห้าเก้า ห้าแปดอะไรเงี้ยแล้วใกล้จะหกสิบปุ๊บ เขาไม่รู้นะครับดังนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงหากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดี๋ยววิธีการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเดี๋ยวคุณดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ย หากคุณ บอกว่าคุณเนี่ย ก็คือ ถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินก็คือไม่ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุแล้วอ่ะนี่ก็สบายใจได้ครับคุณผ่านก็จะได้เงินนะครับนี่คือข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกนะครับ คุณไม่ผ่านข้อนี้หรือเปล่าถ้าคุณไม่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนและเดือนนี้คุณก็ไม่ได้เดือนครั้งแรกเพราะว่าอายุยังไม่ถึงหกสิบปีอาจจะลงทะเบียนไว้ก่อนตอนห้าเก้าแต่ยังไม่หกสิบก็ยังไม่ได้นะครับจะได้ก็ต่อเมื่อเคยได้เดือนก่อนหน้านี้เดือนนี้ก็จะได้ นี่คือข้อที่สี่ถ้าคุณไม่ผ่านก็ไม่ได้เงินถ้าผ่านก็ได้เงินครับนี่ข้อสี่ ข้อที่ห้าครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดมีการโอนเงินเข้ามา แล้วโอนออก แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นโอนเงินเข้านะครับ เพราะว่าเงินหมุนเวียนนะครับเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดอ่ะจะทำให้เกิดการใช้งานแบบนี้ จะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณบัญชีคุณจะไม่ถูกปิดแล้วก็จะสามารถรับเงินได้เมื่อคุณผ่านเงื่อนไขทุกอย่าง แต่ถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้บัญชีคุณมีการปิดใช้งานและไม่มีเงินหมุนเวียนตลอดทำให้โดนปิดบัญชีไปเนี่ย ก็จะทำให้ไม่ได้เงินข้อห้าครับ ต่อไปข้อที่หก อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับตรงนี้หลายท่านสอบถามกันมาเยอะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ย หนึ่งพัน ถ้วนหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับณปัจจุบัน หนึ่งพัน ถ้วนหน้ามีความคืบหน้าว่าจะทำนะครับแต่ยังไม่อนุมัติการทำในครั้งนี้ซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยณ เดือนกรกฎาคมยังคงได้เป็นแบบนี้นะครับก็คือเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นได้ หนึ่งพัน บาทนะครับดังนั้นเนี่ย หากคุณ ไม่ผ่านข้อนี้ก็คืออายุคุณเนี่ยต่ำกว่าเก้าสิบปี เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน เขียนงี้ เก้าสิบปี ขึ้นไป หนึ่งพัน นะครับรับ หนึ่งพัน หากต่ำกว่าเก้าสิบปีในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบนะครับจำนวนเงินที่ได้ก็จะลดลงไปตามขั้นบันไดตามอายุ ซึ่งรัฐมีการกำหนดเอาไว้นะครับเป็นเรทตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน ก็อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทอาจจะได้น้อยกว่านั้นนะครับ ซึ่งการได้เงินก็จะได้เป็นตามนี้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อยบาทและเก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้เป็นไปตามนี้เลย ก็ หกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้ เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ได้ แปดร้อย และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยได้ หนึ่งพัน บาทนะครับอย่างที่ผมบอกครับหากคุณยังไม่ถึง เก้าสิบ ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาท ตรงนี้เลยท่านก็ผมอ่านคอมเมนต์หลายๆคนนะผมเข้าใจทุกๆคนมากๆเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้ทำไมไม่ให้สักทีนะครับ หนึ่งพัน ทั่วหน้าอ่ะ ก็ผมก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอภาครัฐอนุมัติกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมก็ต้องแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างสม่ำเสมอเผื่อมีการกระทันหันเปลี่ยนไม่แน่อาจจะมีการกระทันหันเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน ทั่วหน้าอันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นั่นเองครับโอเคอ่ะในส่วนตรงนี้นี่คือข้อที่หกถ้าคุณไม่ผ่านอายุเก้าสิบปีไม่ไม่ถึงอายุไม่ถึงเก้าสิบอ่ะก็ไม่ได้ หนึ่งพัน นั่นเองก็จะได้ลดไปตาม ขั้นบันไดนั่นเองครับ โอเค ต่อไปนี่ข้อหกต่อไปนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวผมก่อนจะไปข้อเจ็ดตัวอย่างก่อน อายุหกสิบเนี่ยก็ได้หกร้อย หกสิบหกได้หกร้อย เจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้าปีก็ได้เจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบเช่นเจ็ดสิบเก้าเนี่ยก็ได้เจ็ดร้อยถ้าพอแปดสิบปุ๊บก็ได้แปดร้อยทันทีแปดสิบเจ็ดได้แปดร้อยอายุไม่ถึงเก้าสิบก็คือเช่นแปดสิบเก้าได้แปดร้อย เก้าสิบปีได้ หนึ่งพัน เก้าสิบสี่ปีได้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสอง ได้ หนึ่งพัน เกินกว่านี้เนี่ยหนึ่งร้อยขึ้นเนี่ยก็ หนึ่งพัน บาทหมดเลยครับ อ่านี่คือข้อที่ หกนะต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่เจ็ดครับ ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะต้องยังคงแข็งแรงถ้าหากมีการเสียชีวิตไปหลายปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะ ไม่ถือว่าได้จะไม่ได้เงิน นะเพราะว่าเขาก็จะไปให้คนที่ อายุหกสิบปุ๊บก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นการช่วยเหลือสวัสดิการสำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับดังนั้นหากมีหากคุณดูเผื่อคนใน ละแวกใกล้เคียงหรือคนในจังหวัดของคุณ นะครับหรือ ใครก็แล้วแต่นะครับถ้าเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะ มีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่ ไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินครับก็จะถูกตัดอาจจะได้เดือนเดือนของสมมุติว่าถ้าเสียชีวิตกระทันหันก็จะได้ของเดือนนั้นๆเช่นเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย นั่นเองครับนี่คือเจ็ดข้อนะถ้าคุณไม่ ถ้าคุณไม่ผ่านเจ็ดข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินถ้าผ่านก็ได้เงินครับในเดือนกรกฎาคมจะเข้าในวันพุธที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด รอรับได้เลยครับเงินจะโอนเข้าบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ โดยคุณสามารถไป ทำการกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยในวันที่สิบกรกฎาคมหกเจ็ดนั่นเองครับโอเค ผมสรุปให้คุณแบบด่วนๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งเจ็ดข้อนะไม่ผ่านเจ็ดข้อ ไม่ได้เงินดูไปพร้อมกันคุณผ่านไหม ถ้าคุณไม่ผ่านคืออายุไม่ถึงหกสิบปีขึ้นไปเนี่ย อายุหกสิบปีขึ้นไปถ้าคุณไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงิน ข้อที่สอง ถ้าตรงนี้เนี่ยคุณ มีบัตรสวัสดิการหรือไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้นะครับแต่หากว่าคุณไม่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ได้นะนี่คือข้อสอง มันจะคล้ายๆกับข้อสามนะครับข้อสามเนี่ย ถ้าคุณ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยตรงนี้ถ้าคุณผ่านก็จะได้เงินถ้าไม่ผ่านไม่ได้ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ได้เงินไปลงทะเบียนดูได้หลังวิดีโอนี้ข้อสี่ครับเคยรับเบี้ยผู้สูงอายุในครั้งนี้มาก่อนถ้าคุณไม่เคยได้หรือไม่ได้เงินครั้งแรกก็จะไม่ได้เงินครับไม่ผ่าน บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐ เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าบัญชีปิดใช้งานคือไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงิน อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นได้ หนึ่งพัน บาทนะครับหากคุณอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีก็จะได้ตามขั้นบันไดเก้าสิบปีเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทหากคุณไม่ผ่านคืออายุไม่ถึงเก้าสิบก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน นะครับ อ่า อย่างนี้ได้ก็บอกไปแล้วข้อที่เจ็ดครับก็คือผู้สูงอายุยังคงมีชีวิตอยู่ถ้ามีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันอะไรอย่างนี้ไปหรือเสียชีวิตมานานแล้วก็จะไม่ได้ นะครับจะได้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่เท่านั้นครับถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงิน นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่มาฝากกันนะถ้ามีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมจะรีบมาฝากทุกท่านในกดติดตามกันไว้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมถ้ายังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุวิธีการลงทะเบียนดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจัดทำเอาไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ